สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกับช่องอมตะ รายการ เราสองผู้เฒ่าเล่าเรื่อง โดยดิฉันหงฟ้าและอาจารย์โทนจอมคาถา ต่อจากตอนที่แล้วนะคะ ประเพณีเกี่ยวกับการทำนา วันนี้จะถึงขั้นตอนการกู้ข้าวหรือเกี่ยวข้าวละ ในขณะที่ชาวนาเกี่ยวข้าวนั้นต้องใช้เคียวเกี่ยวไปที่ต้นข้าว ที่มีเมล็ดข้าวแก่เต็มรวง ให้ห่างจากคอรวงลงมาหาโคนต้นประมาณหนึ่งศอก แล้วนำข้าวที่เกี่ยวได้แต่ละกำไปวางแผ่รวมกันให้เป็นฟ่อน ซึ่งในแต่ละฟ่อนจะมีประมาณ หกถึงแปด กำ แล้วปล่อยตากแดดไว้สักห้าวัน จึงใช้ตอกข้าว ตอกนี้จะทำมาจากไม้ไผ่เหลาเป็นเส้นคล้ายเชือก มัดข้าวแต่ละกำที่วางอยู่ในฟ่อนนั้น ให้รวมกันเรียกว่าเป็นโค่น ซึ่งการมัดข้าวแต่ละฟ่อนให้เป็นโค่นนี้เรียกว่าการกู้ข้าว และการกู้ข้าวนี้จะทำการกู้ในเวลาเช้าก่อนกินข้าวเช้า ซึ่งเป็นระยะเวลาที่มีน้ำหมอกจับตามฟ่อนข้าว ทำให้รวงข้าวไม่หักไม่หล่นง่าย ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงขั้นตอนการทำลาน เมื่อเกี่ยวข้าวไปได้ประมาณครึ่งหนึ่งของผืนนา เจ้าของนาก็จะเตรียมที่สำหรับนวดข้าว ซึ่งเรียกว่าลานข้าว วิธีทำลานข้าวก็จะมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ต้องดายหญ้าลานก่อน บริเวณที่จะทำลานนวดข้าวเนี่ยต้องเลือกบริเวณที่อยู่ใกล้เถียงนา เพราะสะดวกในการนอนเฝ้านา คือเฝ้าข้าวนั่นแหละ และเก็บข้าวของเครื่องใช้ในการทำนา พร้อมกับปรับพื้นที่ให้เรียบ ทีนี้จะพูดถึงวิธีการทาลาน โดยผู้เป็นเจ้าของนาจะหาบขี้ควายสด ถ้าขี้ควายสดมีน้อยก็จะใช้ขี้วัวสดอีกก็ได้ นำมากองไว้ในลานดินนั้น จากนั้นก็จะหาบน้ำมาผสมลงไปในกองขี้ควายขี้วัวนั่นแหละ พร้อมใช้เท้าเหยียบย่ำคลุกเคล้าขี้วัวขี้ควายเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็เติมน้ำลงไปในกองขี้วัวขี้ควายนั้นให้จนเหลว แล้วจึงใช้ไม้กวาด เขาเรียกไม้กวาดขันมอน ก็คือเหมือนไม้กวาดทางมะพร้าวเนี่ยค่ะ กวาดขี้วัวขี้ควาย แล้วก็ทาไปบนผิวดิน ที่ดายหญ้าไว้จนทั่วทั้งลาน แล้วก็ปล่อยให้ขี้วัวขี้ควายเหล่านั้นแห้ง ฉาบผิวลาน ซึ่งใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า วันก็จะสามารถหาบฟ่อนข้าวในนามากองรวมกันไว้ เป็นลอมข้าวได้ ต่อไปก็จะเป็นการหาบข้าวขึ้นลาน จะทำในวันพุธ ตามโบราณกล่าวไว้ว่าพุธขึ้นลาน เป็นวันมงคล อุปกรณ์ในการหาบฟ่อนข้าวเรียกว่าคันเหลา คันเหลาคือ คือไม้ที่ใช้เสียบโค่นข้าวหาบ ทำจากลำไม้ไผ่ยาวประมาณสามเมตร เสี้ยมปลายทั้งสองข้างให้เรียวแหลมเพื่อเสียบที่โค่นข้าวได้ง่าย ต่อไปก็จะเป็นการตั้งลอมข้าว คือการนำโค่นข้าวมากองรวมกันซ้อนกันให้ฐานของลอมข้าวในกว้างออก แล้วก็ค่อยๆสอบเข้าหากันที่สันลอม มองดูไกลๆคล้ายๆหลังคาบ้าน เหตุที่กองให้เป็นลักษณะลาดเทนี้ก็เพื่อ ไม่ให้น้ำน้ำฝนน่ะขังได้ ต่อไปก็จะเป็นพิธีสำคัญอีกพิธีหนึ่งเขาเรียกว่าพิธีปรงลอมข้าว เมื่อตั้งลอมข้าวเสร็จแล้วก่อนที่จะถึงวันตีข้าวหรือนวดข้าว เจ้าของนาก็ต้องทำพิธีปรงลอมข้าวก่อน ซึ่งพิธีนี้ จะทำในตอนเช้าของวันอังคารเท่านั้น ของที่ใช้ในพิธีปรงลอมข้าวก็มีดังนี้ หนึ่งเทียนหนึ่งคู่ สองดอกไม้หนึ่งคู่ สามหัวเผือกต้มหนึ่งคู่ สี่ ไข่ไก่ต้มหนึ่งฟอง ห้า หัวมันต้มหนึ่งคู่ หกหมากสองคำ เจ็ดยาสูบสองมวน แปดข้าวเหนียวนึ่งหนึ่งปั้น ทีนี้มาถึงพิธีการปรงลอมข้าว ให้นำของที่เตรียมไว้ทั้งหมดเนี่ย ใส่ลงในตะกร้าหนึ่งใบ ส่วนอีกข้างหนึ่งเนี่ยก็จะมีพัดกับไม้ฟาดข้าว แล้วใช้ไม้คานหาบทั้งสามสิ่งเนี้ยเดินไปรอบๆนาของตน แล้วก็เดินไปหาตูบตาแหก ขณะที่เดินไปนั้นปากก็ร้องเรียกขวัญข้าวให้มากินข้าวกินน้ำที่อยู่ในตะกร้านี้ ครั้นพอถึงตูบตาแหก กับนาตาแหก ก็ร้องเชิญชวนให้ผีตาแหกไปกินข้าวกินปลาที่ลานนวดข้าวด้วยกัน เมื่อเดินมาถึงลานข้าว ก็นำของทั้งหมดในตะกร้าออกมาวางเรียงกันไว้หน้าลอมข้าว จุดเทียนหนึ่งคู่ รินน้ำออกจากขวดตั้งเรียงกันไว้ กับของปรุงลอมทั้งหมด จากนั้นเจ้าของนาก็จะเชิญขวัญแม่โพสพ หรือขวัญข้าว มารับของไหว้ เสร็จแล้วก็จะนำฟ่อนข้าว หนึ่งโค่นของจากนาตาแหกนะมาฟาดกับพื้นลาน เอาเมล็ดข้าวออก แล้วนำเอาของที่ใช้ปรุงทั้งหมดใส่ลงไปในฟ่อนข้าว ที่ฟาดเอาเมล็ดออกแล้ว และใช้ตอกมัดส่วนปลายของฟ่อนข้าวต้นนั้น เพื่อป้องกันไม่ให้ของปลงข้าวหล่น จากนั้นก็นำไม้คันเหลา คือไม้หาบข้าวนั่นแหละ เสียบโคนฟ่อนข้าวตรงที่มีตอกมัดข้าวนำสิ่งของทั้งหมดไปเสียบไว้กลางลอมข้าว ส่วนพัดกับไม้ตีข้าวก็นำไปวางตั้งที่ลอมข้าวใกล้ๆที่เสียบไม้คันเหลานั่นเอง จากนั้น ก็จะนำเมล็ดข้าวที่ฟาดออกจากฟ่อนข้าวที่นำมาจากนาตาแหก ใส่ลงไปในตะกร้า เพื่อนำไปเป็น เขาเรียกข้าวขวัญ ที่จะนำไปประกอบพิธีเอาข้าวขึ้นเล้าต่อไป ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงการนวดข้าว เมื่อทำพิธีปลงลานแล้วชาวบ้านก็จะสังเกตได้จากของปลงลอมข้าวที่เสียบคันเหลาไว้กลางลอมข้าว เมื่อปลงลานข้าวแล้วก็จะเริ่มตีข้าวได้เลยและจะใช้เวลาตีกี่วันกี่คืนก็ไม่เป็นไร เดิมที่ในสมัยก่อนคนโบราณก็ยังยึดมั่นในคำสอน ของพระพุทธศาสนาการลักขโมยมีแต่เป็นส่วนน้อยมากคนสมัยโบราณเป็นคนมีน้ำใจเอื้ออาทรต่อเพื่อนร่วมหมู่บ้านของตน หากใครปรงลอมข้าวแล้วทิ้งไว้หลายวัน ไม่มีการตีข้าวหรือฟาดข้าวคือหรือนวดข้าวนี่แหละอาจจะเพราะเจ้าของ เจ้าของลานป่วย หรือไม่มีคนช่วย หรือไม่พร้อมไม่สะดวกด้วยเหตุประการใดก็ไม่ทราบจะมีพวกชายฉกรรจ์ในหมู่บ้านทั้งหนุ่มทั้งแก่จะพากันมาเขาเรียกว่าหลอนตีข้าวให้เจ้าของลานตระหนกตกใจและจะต้องรีบไปหาอาหารสุรามาเลี้ยงดูผู้ที่มาหลอนตีข้าว คำว่าหลอนตีข้าวก็คือการมาช่วยนวดข้าวโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวล่วงหน้า เป็นการแสดงน้ำใจ ร่วมแรงกันมาช่วยงานเพื่อนบ้านโดยไม่ได้หวังค่าตอบแทนใดๆ นี่คือการอยู่ร่วมกันแบบสมัยโบราณ ทีนี้การตีข้าว คือการทำให้เมล็ดข้าวหลุดออกจากต้นข้าวนั่นเอง ขั้นตอนการตีข้าวจะมีอยู่สองขั้นตอนก็คือหนึ่งตีครั้งแรกเรียกว่าตีข้าว โดยใช้ไม้ตีข้าวคีบเอาท่อน หัวของฟ่อนข้าว ส่วนใต้ตอกมัดลงมาประมาณหนึ่งฝ่ามือ แล้วยกฟ่อนข้าวนั้น ตีลงกับพื้นลาน ฟาดลงกับพื้นลานเมล็ดข้าวที่อยู่ในส่วนหาง ของฟ่อนข้าวก็จะหล่นลงพื้นลาน แล้วก็ตีซ้ำลงไปอีกประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งเมล็ดข้าวที่ปลายฟ่อนก็จะหล่นหมด เมื่อยกฟ่อนข้าวขึ้นก็จะเบากว่าตอนแรกมากคนตีข้าว ก็จะสลัดฟ่อนข้าวให้ลอยไปจากไม้ตีข้าวไปกองรวมกันอยู่อีกด้านหนึ่ง ครั้งแรกนี้เป็นงานของผู้ชายเพราะหนัก ทีนี้จะมีการตีครั้งที่สองเรียกว่าตีข้าวสนุ เป็นงานของผู้หญิงโดยนำฟ่อนข้าวที่ตีครั้งแรกเนี่ย มาตัดตอกมัดข้าวออกแล้วใช้มือ รวบ ปลายฟางของแต่ละฟ่อน สลัดให้ฟางที่อยู่ส่วนหัวของฟ่อนข้าวกองรวมกัน โดยคาดว่าจะมีเมล็ดข้าวที่อยู่ท่อนหัวของแต่ละฟ่อนหลงเหลืออยู่ ส่วนฟางที่เหลือจากการสลัดจะต้องนำมากองรวมกันอย่างเป็นระเบียบเพื่อจะมามัดรวมกันเป็นมัดฟางภาษาอีสานเรียกว่ามัดเฟียง เก็บไว้กองรวมกันเป็นกองฟางหรือกองเฟียงเอาไว้ให้ควายให้วัวกินในหน้าแล้งต่อไป เมื่อได้รวมฟางส่วนหัวของแต่ละฟ่อนข้าวเป็นกองสูงจนท่วมศีรษะแล้ว พวกผู้หญิงจะใช้ไม้ขอคีเขาเรียกไม้ขอคีหรือเรียกว่าไม้ตีข้าวสนุ ไม้นี้จะทำจากไม้ไผ่ยาวประมาณ สองถึงสาม เมตร แล้วมันจะมีข้อต่อออกมาจะเป็นเหมือนตะขอ ฟาดลงไปในกองฟางหลายๆครั้งเพื่อให้เมล็ดข้าวที่ติดอยู่ในฟางหลุดหล่นออกมาให้หมด จากนั้นก็จะใช้ไม้ขอที่ตีข้าวนั่นแหละสงสงฟางออกก็จะเห็นเมล็ดข้าวดีๆเมล็ดข้าวลีบแล้วก็พวกเศษฟางปะปนอยู่ก็จะใช้พัด ก็เขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาอีสานเรียกว่าวี ขนาดใหญ่โบกพัดเอาข้าวลีบและฟางออกให้หมดเหลือแต่ข้าวเมล็ดดีๆซึ่งเจ้าของลานจะกวาดเอาไปรวมกับกุ้มข้าวเขาเรียกกุ้มข้าวที่จะได้จากการฟาดข้าวหรือตีข้าวจากรอมข้าวเป็นกุ้มข้าว ต่อไป หากในปีใดทำนาได้ตั้งแต่สิบเกวียนขึ้นไป คือพันถัง ขึ้นไป หนึ่งเกวียนเท่ากับร้อยถังเจ้าของนาก็จะทำบุญเขาเรียกทำบุญกุ้มข้าวใหญ่ ก่อนจะขนข้าวขึ้นเล้า ต่อจากนั้นก็จะเอาข้าวขึ้นเล้า การขนข้าวขึ้นเล้า ถ้าไม่มากนักก็จะใช้คนช่วยกันหาบแต่ถ้าข้าวมากก็ต้องใช้เกวียนหลายๆเล่มช่วยกันขนลากข้าวจากลานขึ้นไปไว้ในเล้าข้าวหรือยุ้งข้าว เรียกกันว่าเอาข้าวขึ้นเล้า และก่อนที่จะขนข้าวเปลือกออกจากลานมาไว้ที่ยุ้งข้าวเนี่ยเจ้าของก็ต้องมีพิธีอีก จะปัดกวาดทำความสะอาดในเล้าข้าวก่อน ส่วนภายนอกเล้าข้าวก็จะนำเอาใบคูน ใบยอใบเกล็ดลิ่น อย่างละหนึ่งคู่เสียบไว้ที่มุมฝาทั้งสี่ด้าน และจัดขันห้าตั้งไว้ที่ชานเล้า ก่อนจะถึงประตูเล้าข้าว สาเหตุที่นำเอาใบคูณใบยอมาเสียบไว้ที่มุมฝาทั้งสี่ด้าน โดยเสียบไว้มุมเสาตะวันออกสองต้น และเสาตะวันตกอีกสองต้น ก็เพื่อให้การทำนาในปีต่อไปจะได้มีข้าวคูณขึ้นหมายถึงให้ได้มากขึ้น เหมือนมีคนมายกมายอให้ใหญ่ให้สูง ส่วนที่เสียบต้นเกล็ดลิ่น ก็เพื่อให้รวงข้าวมีเมล็ดงอกงามขึ้นซ้อนกันเหมือนเกล็ดลิ่น เกล็ดลิ่นนี่หมายถึงเกล็ดที่ติดอยู่ตามหนังของตัวนิ่ม วันที่นิยมขนข้าวขึ้นเล้าคือวันอังคาร เมื่อขนข้าวขึ้นเล้าหมดแล้วเจ้าของจะปิดประตูเล้า พร้อมกับเอาใบคูณใบยอใบเกล็ดลิ่นมาเสียบไว้ที่ประตูเล้าอีกครั้งหนึ่ง การปิดประตูเล้าครั้งนี้ถือว่าเป็นการปิดตาย จะเปิดประตูอีกครั้งก็เมื่อถึงวันขึ้นสามค่ำเดือนสามของปีต่อไป ส่วนข้าวที่เราเอาไว้กินนั้นเขาจะแบ่งแยกเอาไว้นอกเล้าต่างหาก ทีนี้เราก็จบไปแล้วเกี่ยวกับการทำนา ทีนี้เราก็จะมารู้จักประเภทของนากันบ้างนะคะ ประเภทของนาจะแบ่งได้ห้าประเภท ประเภทที่หนึ่งก็คือนาดำ นาดำหมายถึงนาที่เจ้าของนาใช้วิธีดำนาตลอดทั้งผืน วิธีดำนาโดยการปักดำนี้ถือว่าเป็นวิธีที่ได้ผลผลิตสูง ไม่ค่อยมีต้นหญ้าหรือไม่ค่อยมีวัชพืชขึ้นปะปนต้นข้าวในนา สอง นาหว่าน เมื่อไถเสร็จแล้วก็คลาดแล้วก็หว่านเมล็ดข้าวทิ้งไว้เลย ได้ผลผลิตน้อยแต่ประหยัดแรงงานและค่าใช้จ่าย สาม นาปรังหรือนาแซง ภาษาอีสานเรียกว่านาแซง เป็นนาที่ทำนอกฤดูการทำนาปกติ เพราะอยู่ใกล้คลองส่งน้ำ สี่ นาซาว เป็นนาที่ทำบุกเบิกใหม่ ห้า นาน้ำตม โดยการไถและคลาดพื้นดินนาให้เป็นเลนหรือตมแล้วหว่านข้าวลงไปให้มีระยะห่างพอสมควร ทีนี้เราจะมาพูดถึงประเภทของนาแบ่งตามลักษณะของภูมิประเทศของนาได้มีอยู่เก้าประเภท ประเภทที่หนึ่งเรียกว่านาทาม นาทามก็คือนาที่อยู่บริเวณที่ดินซึ่งเป็นดินเหนียวสีดำลุ่มลำน้ำ สอง นาทุ่ง ได้แก่นาที่อยู่บริเวณที่เป็นที่ราบผืนใหญ่กว้างจนสุดลูกหูลูกตา เช่น ทุ่งกุลาร้องไห้ ทุ่งสำริดเป็นต้น สาม ประเภทนาโคก ได้แก่นาที่อยู่ที่สูงกว้างใหญ่ ฝนตกหนักมาก น้ำถึงจะท่วมขัง แต่ถ้าสูงเป็นบริเวณที่ไม่กว้างใหญ่นักเรียกว่านาดอน ต่อไปนาบะ นาที่ตั้งอยู่ติดกับป่าละเมาะ มีต้นไม้ขึ้นเป็นพุ่มเตี้ยๆ ต่อไปก็ประเภทนาหนอง นาหนองก็คือที่อยู่ใกล้ๆหนองน้ำ ต่อไปนาขุ่ม จะได้แก่นาที่มีเขต ซึ่งเป็นที่ลุ่มน้ำ น้ำจะท่วมตลอดทุกปี ต่อไปนาเขิน ได้แก่นาที่อยู่ในเขตพื้นที่สูง น้ำท่วมไม่ถึง ต่อไปนาให้ลง ได้แก่นาที่อยู่ในเขตที่ลุ่มน้ำท่วมถึงตลอดทั้งปี ต่อไปประเภทที่เก้าก็คือนาดง ได้แก่นาที่อยู่ติดกับบริเวณที่เป็นดงก็เรียกว่านาดง ประเพณีเกี่ยวกับการทำนา จะเห็นได้ว่ามีขั้นตอนที่มากมาย ถือฤกษ์ถือยามปฏิบัติอย่างประณีต และให้ความเคารพยำเกรง ให้ความสำคัญและมีความกตัญญู ต่อสิ่งที่มีพระคุณทั้งมองเห็นและมองไม่เห็น เพราะข้าวคืออาหารที่เลี้ยงชีวิตทุกชีวิตตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน วัฒนธรรมประเพณีเป็นสิ่งที่ลึกล้ำลึกลับดีงาม เราสมควรที่จะช่วยกันอนุรักษ์และสืบสานกันต่อไป สำหรับวันนี้ดิฉันหงฟ้าขอขอบพระคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ